สรยุทธสุดเวทนาร้องไห้โฮกลางรายการหลังจากที่อ่านข่าวโควิดที่ประชาชนต้องเผชิญหน้าในแต่ละวัน โดยล่าสุดทางด้านน้องไบร์ทผู้ประกาศข่าวที่อยู่คู่กับคุณสรยุทธมานานก็ได้แอบถ่ายคลิปวิดีโอลงบนอินสตาแกรมในขณะที่คุณสรยุทธกลั้นน้ำตาไม่ไหวหลังจากที่อ่านข่าวโควิดโดยเธอนั้นก็ได้โพสต์ระบุข้อความไว้ว่าอ่านข่าวไปร้องไห้ไปกลั้นไม่ไหวเบรกโฆษณาพี่สรยุทธก้มหน้าร้องไห้วันนี้มีหลายข่าวที่อ่านแล้วเศร้าสะเทือนใจยายวัย 68 ปีสงสัยติดโควิดจากสามีอาการทรุดไปโรงพยาบาลเอ็กซเรย์ปอดขึ้นฝ้าแต่โรงพยาบาลไม่ตรวจโควิดให้อ้างว่าเตียงไม่พอต้องกลับมานอนเสียชีวิตที่บ้าน ชายวัย 49 ปีติดเชื้ออยู่ระหว่างรอเตียงพบนอนเสียชีวิตข้างโซฟาใกล้กันก็ยังมีถุงอาหารหลานบอกเอาอาหารมาส่งให้ลักษณะคล้ายกับคลานลงมาจากที่นอนไปหยิบถุงอาหารแต่ล้มลงเสียชีวิต ยายวัย 71 ปีที่ร่ำไห้รอตรวจโควิดกลางสายฝนที่ตลาดมหานาควันก่อนผลติดเชื้อยายร้องไห้ตลอดเวลาเพราะแม่วัย 88 ที่ป่วยติดเตียงติดโควิดเพิ่งเสียชีวิตไปเมื่อ 3 วันก่อนยังทำใจไม่ได้อาสาเส้นได้รับยายไปโรงพยาบาลบุษราคัมภาพยายขึ้นรถทุลักทุเลส่วนน้องสาวกับหลานยายยังไม่มีเตียง เด็กวัย 9 ขวบต้องกำพร้าแม่อยู่เพียงลำพังเพราะแม่รอตรวจโควิดแต่อาการทรุดเสียชีวิตก่อนกู้ภัยอุก 31 พาน้องกลับโคราชไปอยู่กับพ่อซึ่งติดโควิดรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลนี่แค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นหดหู่จริงๆเรามาถึงจุดนี้กันได้อย่างไรร่วมแรงร่วมใจฝ่ามหันตภัยโควิด